สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับเมื่อนี้บ่าวโทนอยู่บิ๊กภูฟาร์มนะครับพี่น้อง อยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ จะพามาเบิงสมาชิกในฟาร์มนะครับทั้งหมดเลยสามสิบกว่าตัวนะครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวพี่หญิงจะพาแนะนำนะครับ พี่หญิงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมพี่หญิงแนะนำต่อนะครับผมหลังจากต่อจากคลิปที่แล้วครับ
ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้แม่จูดี้ค่ะ แม่ของเก้ากะลัด แม่ของเก้ากะลัดบุญดีเมื่อกี้นี่จ้ะ
แม่ของ แม่ของก้าวกระหลัดที่เฮา ที่เฮาทายตัวแรกเนาะ
ค่ะ ที่เขาถ่ายตัวแรก
ครับผม
คลิปแรก
นี่เป็นเป็นแม่จูดี้นะครับ
ค่ะ แม่จูดี้
อายุเพิ่นหลายปานใดครับผมพี่หญิงครับ
ประมาณ ได้สามลูก
สามลูกก็สิประมาณหก
หนึ่งสองสาม ค่ะ ได้สามลูก
ประมาณหกเนาะเพราะว่าท้องแรกอาจจะประมาณสามปีเนาะ
ค่ะ
โดยโดยทั่วไปนะครับพี่น้องครับ
แม่น
ประมาณนี้ครับผม สูงหลายปานใดครับพี่หญิงครับ
ร้อยสี่สิบหกนี่แหละค่ะประมาณนี้สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด
โอ้ ร้อยสี่สิบหก ครับผม อันนี้เป็นเป็นซ้ายใดครับผมแม่เพื่อนเนี่ย
สายเพชรผู้ดอนบ้านเฮานี่นะ
เพชร เพชรเนาะเพชรอุดรนะครับพี่น้องครับ
ค่ะสายเพชร ห้องเก้าเจริญได้ประมาณสี่เดือนกว่าถึงห้าเดือนนี่แห้ละ
โอ ท้องเก้าเจริญนะครับผม อันนี้หนานะครับพี่น้องครับ แข้งขามาดีเลยนะครับถ่าย กว้างนะครับท้องเอาหนาลึกนะครับหนาลึก หางกันยาวนะครับพี่หญิงครับ
ค่ะ
หางยาวขนาดเลยนะครับ ลำหางต้น
เป็นแม่ของบุญดีกับเก้ากะลัด
ครับผม แม่บุญดีในคลิปแรกๆนะครับพี่น้องครับ นี่คือแม่แม่เพิ่นนะครับผม ง่ายงามนะครับพี่น้องครับ ชัดเจนเลยนะครับเนาะหน้าตาเพิ่น นะครับตาแต้ม ของขาวๆนะครับเออมะพร้าวกับใหญ่นะครับพี่หญิงครับ
ค่ะเขาตกขั้นซ่อน
เขาตกคำสอนนะครับสวยครับผม แม่เข้าแม่รักเข้าอยู่ขอกอยู่ฟาร์มเขานะครับพี่หญิงเนาะ
ค่ะ
ครับผม มาเบิ่งตัวต่อไปครับอันนี้เป็นทายาทของ
ค่ะนี่แหละของแม่จูดี้ค่ะ
นี่ครับที่เพิ่งทายตัวแรกเนาะ
ทายาทของจูดี้
ครับผมที่เขาทายตัวแรกครับผม โอ้ตัวนี้ก็งามครับผมพี่หญิงครับทายเพิ่น พูดนะ
นางเอก
<laughs> ต้นหางลำหาง
เวลาจะเฝ้ากินลูก
นี่นางเอกเล่นบ่ครับเมื่อนี่เป็นนางเอกเล่นบ่เนี่ยโอ้
ค่ะ เหยียบหางเมียมามา ย่างออกมานิดนึงอีกนิดนึง
ทำไมนึงหรอกไม่นิดนึง
อีกอีก อีกนิดนึงลูก ยาว
โอ้งามขนาดเลยนะครับพี่น้อง มารอบนี้ยาวใหญ่ขนาดเลยงามกว่าเก่าขนาดครับ
ขาหลัง
โอ
เออ้
บอกได้พร้อมครับผม อ๋อครับพี่หญิงมาแนะนำพี่น้องนะครับเพิ่นซื้อหยังครับเดี๋ยวนี้ครับ
ช่อเงินค่ะน้องช่อเงิน
ใน ช่อเงินนะครับพี่น้องครับ
ค่ะอายุสามปี
สามป
สามปีสองเดือีน
สูงหลายปานใดครับผม
สูงร้อยห้าสิบสองค่ะวัดตอนนั้น
ตอนนั้นร้อยห้าสิบสอง
แต่ว่าตอนนี้อาจจะอาจจะเพิ่มหรือจังใด
ครับผม จะเพิ่มขึ้นเนาะครับผม พี่หญิงก็ร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
โอ้สิบอะไรๆไกลๆกับพี่หญิงได้ป่ะครับ <laughs> อันนี้พ่อเพิ่นตัวใดก่อนนะครับพ่อ
พ่อเงินอุทัย
พ่อเงินอุทัย
ค่ะ
แม่ก็เป็นสาย
นั่นเดแม่แม่สายบ้านเฮานี่แหละค่ะสายเพชรบ้านเฮานี่แหละ
สายบ้านเฮาเนาะ ครับผม นี่แม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ผลงานของสนามเพิ่นจังไดครับพี่หญิงครับ
ตลอดเลยค่ะติดหนึ่งในห้าค่ะหนึ่งในห้าหนึ่งสองสามสี่
เข้าตลอดเลย หนึ่งในห้า ครับผม
ค่ะประมาณนี้ เดี๋ยวเดิน
หน้าตาเพิ่นใหญ่ขนาดเลยนะครับ
ยาวอีกนิดนึง
แข้งขาใหญ่ขนาดเลย
เด่นยาวค่ะยาว
ครับผม
ยาวสูง
ใหญ่ยาวสูงขนาดเลยครับผม
หน้าตา
งาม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 ครับ อนาคตแม่พันธุ์ เลยนะครับพี่น้องครับ
ท้องหกเดือนค่ะ
ท้องหกเดือนเรียบร้อย
ค่ะ
โอ้ท้อง
ก้าวเจริญ
ก้าวเจริญนะครับผม แฟนพันธุ์แท้
เป็นปัญหา
แฟนพันธุ์แท้เลยครับผม
โคตรซะ ทั้งคอก
ทั้งคอกเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีเก้าเจริญมีเงินอุทัยนะครับที่ที่อยู่ในคอกเขานะครับพอพันธุ์
ค่ะ
อย่ามาผสมนะครับ แต่ว่ากีบเล็บแข้งขาเพิ่นโอ้งามขนาดเลยครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเลย ครับผม หน้าตาสวยนะครับพี่หญิงเนาะ
ค่ะ
สวยสวย
หน้าตา หน้าตาวงเขา
หน้าตาวงเขา หน้าผากใหญ่กว้างครับ สวย ดาวรุ่งเลยครับดาวรุ่งอนาคตเลยครับผม แม่พันธุ์ควายงามครับ
ตั้งเป็นย่านเนาะก้าวเอ้ย ดอกรักลูกไม่ลูก
อ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งตัวต่อไปครับเป็นแม่ของ
แม่ของช่อเงินค่ะ
อ่าช่อเงินนะครับแม่ดอกรัก
แม่ร้อยสี่สิบสาม
แม่สูงร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
ตัวลูกก็สิร้อย
ลูกอีละลูกโอ
ห้าสิบสองห้าสิบสามแล้ว
้ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ใกล้คลอด
ตัวนี้ใกล้คลอดแล้วท้องย้อนแล้ว
ค่ะบ่เกินยี่สิบมื้อค่ะ
โอ้นม ใกล้คลอดแล้วนะพี่หญิงเนาะท้องย้อนแล้วนะครับ
ค่ะ ห้องดาวเหนือ
นมตึงๆท้องดาวเหนือครับผม รอบนี้มีดาวเหนือมาตัวหนึ่ง
ค่ะชอบชอบอันไหนใส่อันนั้น
<laughs> ลองพัฒนาลองเบิงต่อต่อลองเบิงนะครับเนาะ
อ่าลองลองใส่เบิ้งค่ะ
ลองใส่เบิงครับผม แม่ดอกรัก
บ่ใส่กับบ่รู้เนาะ
อันนี้ท้องที่ใดครับแม่ท้องเพิ่น
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้องที่ห้า
ค่ะท้องที่
ครับผมห้าประมาณแปดเก้าปีอายุเพิ่นนะครับโอ้หนาขนาดเลยนะครับท้องเพิ่น
มีแต่ท้อง
ตัวนะครับซ้ายขวาออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับชัดเจนหางกันยาวนะครับให้ยิงครับแม่พันธุ์แม่บอกแม่เขาแม่หลักเข้าอยู่อีกฟาร์มอีกตัวหนึ่งเลยครับผม
ยืนดีๆนะลูก
ที่เด็ดที่เด็ดเลยนะครับบอกเลยว่าฟาร์มมันมีตัวงาม <laughs> ครับผมรอชมผลงานเพิ่นเนาะครับเนาะ
ค่ะรอรอรอขอขอตัวแม่ <laughs> ขอตัวแม่เนี่ยผู้ใดมีมนต์ดีขอ
นะครับ รอ ขอตัวแม่นะครับรอบนี้เนาะ จักเดือนแล้วกันนะครับจักเดือนแล้วก็ท้อง
อ่าสี่สิบเอ็ดเดือนวันที่สิบหกนี่จ้ะ
สิบเอ็ดเดือนสิบหกโอ้พอดีเลยรุ่นรุ่นรุ่นเร็วๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
ใกล้เร็วๆนี่แหละอีกบ่เกินยี่สิบมื้อ
ใกล้แล้วอีกบ่ บ่เกินยี่สิบมื้อบ่เกินเดือนนะครับบ่เกินเดือนครับผมรอลุ้นครับผม
ค่ะบ่เกินเดือน คือยี่สิบมื้อนี่ว่ามันไกลแล้ว
แต่ว่าในใจนี่อยากให้ได้ลูกสาว
ลูกสาว <laughs> ขอลูกสาว
ลูกสาวนะครับถ้าได้ลูกสาวนี่ฉลองใหญ่เลยมาครับ
แต่ว่า
<laughs>
แต่ว่าปกติเขาจะให้แต่ลูกสาวเลยค่ะ
อ๋อครับผมมีโอกาสสูงเลยครับ
คือ ค่ะสองสองลูกสาวแล้วจังมาขันผูหนึ่ง
มีโอกาส ครับผม
ปกติสิเป็นอย่างสั้นเที่ยวนี่ก็คอแบบนั้น
อ๋อครับผม
ค่ะ
ได้ครับผมไปยิงโอเคครับไปยิงเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปครับ
จ้าอันนี้แม่ประกายแก้วค่ะ
อันนี้แม่ประกายแก้ว
ค่ะ
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบเก้าสายเพชรอุดร
ร้อย ร้อยสี่สิบเก้านะครับสายเพชรอุดรนะครับพี่น้อง
ค่ะประมาณแปดเก้าปีนี่แหละค่ะ
ครับผมโอ้หนาตันยาวนะครับพี่หญิงแข้งขาใหญ่เลยโครงสร้างใหญ่ขนาดแต่บภาพก็ใหญ่นะครับนะครับผมคนอืมเป็นได้สถานะทองเพิ่นตอนนี้ครับพี่หญิงครับ
อันเงินอุทัยค่ะ
เงินอุทัยเห็นบ่ครับครับผมโอเคครับผมว่างามนะครับงามงาม
ค่ะ
อ่ะโอเคครับพี่หญิงมาเบิ่งต่อไปครับ
อันนี้แม่หงขาว
แม่หงขาวครับผมนี่ควายเผือกนะครับพี่น้อง
ค่ะ แม่หงขาวควายเผือกแม่ของดาวพยัคฆ์ปู่ว่างหันจ้ะ
อ๋อครับผม
ตัวปู่ว่างหัน
แม่ที่ว่าอยู่ฟังนั่นบ่ครับที่ว่าได้ตัวนึงเขาออกจักหน่อยนั่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ตัวผู้น้อยตัวนั้นจ้ะ
ตัวผู้น้อยครับผม
ค่ะนี่แหละแม่เพิ่น
โอ้นี่เป็นแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ
ท้องเก่าเจริญอีกแล้ว
โอ้ครับผม
<laughs> แท้บ่แท้
จะได้จะได้ลูกสาวเนาะลองเบิ่งครับผมต้องลุ้นกันว่าจะเป็นเผือกหรือว่าเป็นดำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าวงเขาลำเขาเพิ่นนี่ออก
มุล่าค่ะ
โค้งๆมูล่านะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าจะได้ได้เป็นเป็นเผือกนะครับพี่น้อง
ค่ะสูงร้อยสี่สิบเอ็ดร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับที่เปรียบแข้งขามาดีนะครับพี่น้องตัวผ้าก็ใหญ่ยาวครับยาวยาวครับ
ยาว ค่ะลำ ลำตัวยาว
ครับ ลำตัวยาว ครับ รอบที่แล้วนี่ควายเผือกนี่ยังบ่หลายเท่ารอบนี้เลยเนาะ
ค่ะ
รอบนี้ก็พัฒนาเอาควายเผือกมา
แม่นบ่ฮือน้องมาบางหันบ่เห็นบ่ฮือ
ผสมผสาน
อยู่อยู่นะ
ยังบ่หลายปานนี้เด้
อยู่อยู่นะ
แม่นบ่
แม่น
<laughs> หลายเจ้าหลายหลง ครับผม
อันนี้ลูกเบิ้มพันล้านอันนี้
โอ้ของแท้เลย
น้องไปรยา ไปยา
โอ้อันนี้ลูกสาวมาครับ
ค่ะลูกสาว
โอ้สุดยอดเลยครับ
ไปยาอันนี้แม่เพิ่นกระไดจ้ะ
อาด อ๋ออันนี้แม่เพิ่น
ค่ะ
แม่มูล่า
แม่มูล่าแม่จับค่ะ
โอ้
จับสารพัด
โอ้